สวัสดีผู้ชมทุกๆท่านนะครับ พบกันอีกแล้วนะครับ กับผม KSERIES MAN Channel จะมาพูดคุยและรีวิวซีรีส์เกาหลีที่ผมได้ดูนะครับและแล้วนะครับก็สิ้นสุดการรอคอยแล้วนะครับ เพราะว่าซีรีส์เรื่อง Gyeongseong Creatures นะครับก็ได้ on air part ที่2นะครับหรือว่า 3 ตอนที่เหลือเป็นที่เรียบร้อยนะครับเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานี่เองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้ก็เลยมาพูดคุยกันหลังดูนะครับซีรีส์เรื่อง Gyeongseong Creature สัตว์สยองกยองซอง Part 2นะครับในส่วนของ 3 ตอนสุดท้ายนะครับ ก็ ต้องพูดยังไงดีอะหลังจากดูจบแล้วผมว่าเสียงแตกแน่เลยอะผมว่ามันต้องมีคนที่แบบทั้งชอบแล้วก็ไม่ชอบแบบได้ชัดเจนอีกแล้วอะเพราะว่า ผมว่าเรื่องนี้มันเป็นซีรีส์ที่เขาพยายามจะสื่อสาร สองมุมมองหลักๆแล้วกัน อันแรกที่ตอนแรกนึกว่ามันจะมาแค่เป็นองค์ประกอบเฉยๆก็คือเรื่องของการขยี้ความเลวร้ายและก็วีรกรรมของทหารญี่ปุ่นในช่วงนั้นซึ่งพอมาเจอในช่วงของ part แรกก็ว่าอยู่ว่าประมาณนึงแล้วแต่ว่าพอมา part 2ปุ๊บโอ้โหขยี้ยับ คือไม่แปลกใจครับที่แบบว่าถ้าเกิดคนญี่ปุ่นบางคนมาดูแล้วจะอาจจะเคืองๆนิดนึงนะฮะก็ค่อนข้างชัดเจนเลยครับว่าเรื่องนี้คือต้องการมาขยี้ในส่วนของความ เลวร้ายที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นนะครับรวมถึงเกี่ยวกับพล็อตกอบกู้ชาติที่ยังคงขยี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเหมือนเดิมนะฮะซึ่งเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมขอมาพูดคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับ กับอีกอันหนึ่งก็คือ ที่ตีคู่กันไปเลยก็คือในส่วนของเรื่องของสัตว์สยองสัตว์ประหลาดที่เกิดขึ้นในเรื่องแหละซึ่งตอนแรกผมว่ามันเป็นซีรีส์ที่พยายามจะเรียกว่าเปิดศักราชเปิดมุมมองของสัตว์ประหลาดตัวนี้ขึ้นมาใหม่ว่ามันมีที่มาที่ไปยังไง มีกี่ระยะต้องทำยังไงถึงจะจัดการมันได้ครับซึ่งตลอดทางก็เรียกว่าตั้งแต่เปิดเรื่องมาจนกระทั่งมาเปิดตัวสัตว์ประหลาดนะครับก็ใช้เวลาพอสมควรเลยนะครับและที่สำคัญคือพอ มาถึง3ตอนสุดท้ายอ่ะ ผมก็ยังรู้สึกว่าเขาก็พยายามจะเล่านะจริงๆเขาพยายามจะเล่าแล้วแหละเกี่ยวกับตัวสัตว์ประหลาดแหละแต่แบบผมรู้สึกเลยว่า เหมือนสัตว์ประหลาดเป็นองค์ประกอบเสริมเฉยๆเลยนะครับแล้วโอเคเข้าใจแหละว่าเหมือนมันเพิ่งเปิดศักราชด้วยเพราะว่าหลายๆอย่างจะปูไปที่ซีซั่น2แทนครับ คือแทนที่จะแบบมันจะจบอะไรหลายๆอย่างให้มันเสร็จสิ้นภายในซีซั่นนี้ไปเลยดันขยายจักรวาลไปอีกเป็นซีซั่น2แล้วก็รอกันต่อไปนะฮะขออย่างเดียวครับอย่าให้เหมือน Sweet Home ก็พอนะครับ <laughs> ซึ่งอย่างแรกนะครับที่ผมต้องขอชื่นชมก่อนเลยนะครับสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ครับก็คือเป็นซีรีส์ที่ผมคาดเดาอะไรไม่ได้เลยครับ คือในทางที่ดีนะในทางที่ดีก็คือผมเป็นคนที่ชอบเดาเนื้อเรื่องอยู่แล้วว่าเขาจะเล่าไปทางนี้นะเดี๋ยวฉากนี้ต้องเป็นอย่างนี้ฉากนี้ต้องเป็นอย่างนี้เดี๋ยวก็ต้องออกมาเจอกันตรงนี้อะไรประมาณนี้ปรากฏว่าเรื่องนี้ทายอะไรไม่ได้เลยครับคือมันจะฉีกทุกทางที่ผมคิดไว้เสมอเลยครับคือตอนแรกก็จะแบบว่าโอ้ยเดี๋ยวมันชื่อ Gyeongseong Creature นะครับเหมือนที่ที่แล้ว มันต้องไปสู้กันข้างนอกแน่เลยแล้วมันเป็นยังไงฮะ <laughs> มันสู้กันอยู่น้อยนึงเนาะสู้อยู่น้อยนึงแล้วก็สุดท้ายก็เอากลับไปห้องแลบอีกแล้วแต่ที่สำคัญพอถึงจุดที่นึกว่าเริ่มปลงแล้วว่าแบบอ๋อมันคงจบที่ห้องแลบแหละสุดท้ายปล่อยออกมาข้างนอกอีกคือแบบ คือมันมีการสับขาหลอกกันเกิดขึ้นที่ทำให้ผมรู้สึก พึงพอใจมากๆกับการที่เขามีการเรียกว่าสร้างจุดที่ทำให้คนดูครับคาดไม่ถึงอยู่เรื่อยๆซึ่งอันนี้ผมขอชื่นชมมากๆนะครับแต่ว่า อันนึงที่ผมเรียกว่าเขาสื่อสารออกมาได้ชัดและทำได้ดีนะแล้วก็ในสายตาคนญี่ปุ่นอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าสายตาของคนที่ดูผมรู้สึกได้เลยว่าเรื่องนี้คือผู้กำกับและทีมงานคือเจตนาจะแบบขยี้เกี่ยวกับ ความชั่วร้ายหรือความเลวร้ายของทหารญี่ปุ่นณเวลานั้นเลยนะครับโดยเหตุการณ์สำคัญเหตุการณ์หนึ่งนะครับในช่วง EP ที่ 9 มั้งก็คือตอนที่2จาก3ตอนนะครับมันจะมีฉากตอนท้ายๆครับที่ตัวพระเอกครับได้มาเผชิญหน้ากับตัวคุณหญิงไมดะเนาะแล้วก็มันมีการพูดถึงว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยลูกน้องของพระเอกทุกคนเนี่ยเป็นคนทรยศหมดเลยเพราะว่าทุกคนเลือกที่จะขายพระเอกเพื่อเอาตัวรอดนะไม่ว่าจะเป็นแม่บ้านตัวคนขับรถหรือจะเป็นหรือเด็กขี้ขโมยคนนั้นครับคือทุกคนสามารถขายพระเอกได้เพื่อที่จะเอาชีวิตตัวเองรอดนะครับแล้วก็ตัวไมดะก็ได้พูดแหละว่าพวกนี้มันเป็นแค่เศษสวะมันเป็นคนที่ไม่ควรจะไปสุงสิงด้วยเลยทิ้งพวกมันไปเถอะแล้วมาอยู่กับเธออะไรประมาณนี้แต่ว่าทีนี้คำพูดที่พระเอกพูดกลับไปคือผมชอบมากคือเป็นจุดที่ดีที่สุดของเรื่องและจุดที่ผมชอบที่สุดในเรื่องเลยครับเพราะพระเอกก็พูดไปว่าแล้วทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นน่ะเพราะใครอ่ะ ถ้าพวกเขา ไม่ต้องมาเจอกับสถานการณ์ลำบากแบบนี้ไม่ต้องมีคนมายึดประเทศเขาไม่ต้องมีคนมายึดเมืองเขาไม่มีคนจับเขาไปทรมานให้เขาโดนไฟฟ้าช็อตโดนดึงเล็บออกอะไรประมาณนี้พวกเขาจะทรยศเหรอครับ โหผมคือแบบ เฮ้ย เราลืมคิดประเด็นนี้ไปได้ยังไงวะคือผมชอบมากคือ ตอนที่ดูปุ๊บคือมันโดนโหบทพูดพระเอกต่อยหน้าปึ๊กไปทีนึงเลยคือแบบว่า ทีเนี้ยมันก็เลยย้อนกลับไปตั้งแต่ตอน part แรกแล้วครับที่แบบเราก็มองว่าแบบอุ้ยไอ้พวกกอบกุ้ยชาติคือแบบโหสุดท้ายปากดีแต่สุดท้ายพอโดนเข้าไปหน่อยนึงก็รีบคายความลับออกมาเลยโดยเฉพาะเพื่อนพระเอกที่แบบว่าโอ้ดูจะแบบมาดมาดีเลยยังไม่ถึงครึ่งวันเลยฮะยังไม่ทันโดนทรมานด้วยแป๊บเดียวเอง สารภาพทุกอย่างออกมาหมดแล้วทีนี้ มุมมองอีกอันนึงที่เราก็ลืมคิดไปครับว่าจริงๆแล้ว มันมีคนที่ชั่วร้ายกว่านั้นมันมีคนเรียกว่าเป็นต้นเหตุของสิ่งเหล่านี้อยู่แต่เราอ่ะดันไปเรียกว่าไปโทษเหยื่อไปโทษคนที่ต้องการรอดชีวิตเท่านั้นอ่ะคือผมแบบเฮ้ย มุมมองนี้โอเคใช้ได้น่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็อีกอันนึงคุณอย่าลืมครับคือถ้าไม่ได้โลกสวยจัดๆนะครับอย่าลืมนะถึงแม้ว่าเราจะเป็นคนที่แบบโหรักประเทศรักคนนู้นคนนี้มากขนาดไหนแต่ถึงตอนนั้นอ่ะคือชีวิตจะไปอยู่แล้วอะครับมันไม่เหมือนในหนังหรือในการ์ตูนหรอกครับที่แบบว่าอุ้ยสามารถตายได้โดยที่ไม่คายความลับออกไปอะไรประมาณนี้ในเรื่องนี้ก็ค่อนข้างจะเรียวครับก็แบบว่าเมื่อถึงที่สุดแล้วอ่ะมันก็ต้องทำทุกอย่างเพื่อเอาชีวิตรอดแหละซึ่งมันก็เลยแบบมันเป็นอีกมุมมองนึงที่เขาก็เอามาสื่อสารได้อย่างน่าสนใจอันนี้คือผมชอบมากเลยพล็อตนี้คือแบบแค่นี้ทำให้เรื่องนี้คือผมชอบไปเลยนะครับถึงแม้ว่าพล็อตสัตว์ประหลาดมันจะบ้งๆหน่อยก็ตามนะฮะทีนี้ มาพูดถึง3ตอนสุดท้ายนิดนึง ต้องบอกว่าเขาฉลาดมากในการที่เขาตัดเป็น2 part ครับเพราะว่า ด้วยถ้าเกิดคุณจำได้ใน part ที่ 1 มันใช้เวลาปูนาน แล้วก็พยายามเรียกว่าเข้าไคลแม็กซ์ ในช่วงที่ตอนที่ 7 แล้ว แล้วทีเนี้ยเรียกว่าเหมือนกับทุกอย่างมันถึงจุดที่ peak แล้วครับ ทีเนี้ยถ้ามันเป็นซีรีส์ตอนยาว 10 ตอนแล้วมันมา drop ตอนที่ 8 ที่เหมือนจะเริ่มเล่าเรื่องใหม่อีกรอบนึงอ่ะคนด่า คนบ่นแน่นอนว่าแบบว่าเอ้าอะไรของมึงว่าอะไรประมาณนี้แน่นอน แต่ว่าทีนี้เขาก็เลยตัดสินใจในการแบ่งเป็น2 part ไปเลยทีเนี้ยพอมาขึ้น part 2ก็เหมือนกับเริ่มใหม่คนก็จะแบบเออไม่เป็นไรรอดูได้แต่ทั้งที่มันเป็นซีรีส์10 ตอนนะก็เลยบอกว่าฉลาดมากในการแบ่งตอนแบบนั้น เพราะว่าใน part นี้มันก็จะเป็นการปูเรียกว่ามาปูเนื้อหาฝั่งของคุณหญิงไมดะแหละครับที่ทำให้รู้เลยว่านี่แหละ last boss ตัวจริง เพราะว่าเธอเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังหลาย ๆ อย่างเลยนะครับทั้งให้ทุนโรงพยาบาลกับไอแลบนรกอันนั้น และที่สำคัญก็คือถ้าคุณสังเกตครับพระเอกของเราครับไม่ว่าจะโดนคดีอะไรก็ตามโดนใครหมายหัวก็ตามครับมันจะสามารถรอดไปได้เสมอครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณหญิงไมดะคอยช่วยเหลือเขาอยู่นะครับมองเขาเป็นเพื่อนคนนึงซึ่งอาจจะมากกว่าเพื่อนไปสักหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับทำให้เรียกว่าที่ผ่านมาเนี่ยได้บารมีของคุณหญิงไมดะเนี่ยแหละครับในการคุ้มกะลาหัวพระเอกอยู่ทำให้พระเอกก็เรียกว่ารอดมาได้ตลอดนะครับแต่ว่าพอถึงจุดหนึ่งอ่ะ จุดที่พระเอกต้องมาปะทะกับคุณหญิงไมดะเนี่ยครับมันเลยเป็นจุดที่เรียกว่ามาชี้ชะตากันเลยอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งนอกจากนั้นครับก็มีการมาเปิดเผยของ ฝั่งของตัวอากิโกะเนาะที่เราเห็นตั้งแต่ part ที่แล้วนั่นแหละว่ากินนาจินเข้าไปแล้วนะครับเราก็จะได้เห็นเรียกว่าเป็นร่างหนึ่งละกันเป็นร่างหนึ่งของสัตว์ประหลาดที่ยังคงมีรูปร่างของมนุษย์อยู่แต่ว่ามีความเป็นนักล่ามากขึ้นมีพละกำลังมากขึ้นรักษาตัวเองได้อะไรประมาณนี้ครับซึ่งถ้าจะไปเลเวล2หรือว่าเป็นแบบแม่นางเอกได้ก็คือต้องมีเซรุ่มฉีดซ้ำเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับทำให้จะกลายร่างนะครับทำให้เราก็จะได้เห็นแล้วแหละว่าจริงๆแม่มันมีเลเวล1เลยซึ่งจริงๆถ้าเอาเลเวล1มาหลายๆคนก็น่ากลัวแล้วนะครับแล้วมันมีเลเวล2ที่เป็นแบบแม่นางเอกที่โหดขึ้นไปอีกก็เลยทำให้แบบว่าโอ้ สัตว์ประหลาดอันนี้น่าสนใจฮะแต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าเขาจะเอามุกนี้ไปทำอะไรเพิ่มหรือเปล่าซึ่งก็คาดหวังอยู่แล้วนะว่ามันควรจะมีใน part นี้แต่ก็ไม่ทำ <laughs> สุดท้ายก็คือแบบ ก็ยัง เรียกว่าหลงเหลือสัตว์ประหลาดบางตัวแล้วก็มีคนบางคนที่ติดเชื้อเพิ่มไปเล่าต่อในซีซั่นหน้าแทนอะไรประมาณนี้ก็แบบเอาอีกแล้ววะก็แอบน่าเป็นห่วงอยู่เหมือนกันครับว่ามันจะเล่าได้ดีหรือเปล่านะครับทีนี้ครับเรื่องราวที่เราอยากรู้ที่สุดก็คือว่าพระเอกจะหนีรอดมายังไงใช่ไหมครับก็หลังจากที่เขาโหปูอลังการงานสร้างในตอนที่7ว่าพระเอกโหต้องเสียสละตัวเองเข้าไปอยู่ใน ห้องทดลองช่วยทุกคนออกมาแล้วตัวเองก็เสียสละอยู่เฝ้าที่นี่ไว้เพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่รู้ว่าหนีไปยังไงอะไรประมาณนี้ไอเราก็คิดว่าอุ๊ยพระเอกจะรอดหรือเปล่าจะรอดยังไงฮะสรุปไงฮะ เดินตามคุณหญิงไมดะออกมาง่ายๆเลยครับ <laughs> ซึ่งโอเคเข้าใจอยู่ว่ามันไม่ได้เรียกว่ามันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นหรอกมันคือโชคดีด้วยเพราะว่าคุณหญิงไปอยู่ตรงนั้นพอดีแหละถ้าคุณหญิงไม่อยู่พระเอกก็ไม่รอดอะไรประมาณนี้ทั้งบาดเจ็บสาหัสด้วยนะครับจะหมดแรงอยู่ล้อมล่อแล้วเนี่ยก็ได้คุณหญิงไมดะมาช่วยก็ถือว่าโอเค จะได้เริ่มเรื่องใหม่ไงอย่าไปคิดมาก <laughs> แต่ว่าผมชอบนะตอนที่พระเอกเรียกว่าพอเขา กลับมาเป็นจางแทซังนะครับเป็น เจ้าของโรงรับจำนำอีกรอบนึงครับแล้วเขาก็เข้าไปคุยกับไอ้ผบ.ตำรวจนะครับก็เลยทำให้เรารู้เลยว่าจางแทซังก็คือจางแทซังครับเขาเป็นนักสู้ด้วยและเขาก็เป็นนักธุรกิจด้วยเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าจะมีวิธีการต่อรองวิธีการเจรจาที่สมเป็นนักธุรกิจจริงๆครับซึ่งตอนนั้นผมชอบมากเลยคือณจุดนั้นอ่ะผมว่าความพีคของคุณพักซอจุนในบทของจางแทซังคือแบบทะลุมิติไปแล้วคือเข้าใจเลยครับว่า ตอน part หนึ่งที่เขาปูมาให้แบบดูพระเอกมันดูพึ่งพาไม่ได้ไร้สาระดูแบบกะโหลกกะลาครับจนกระทั่งเขาค่อยๆพัฒนาตัวละครนี้ขึ้นมาจนถึงจุดสูงสุดผมเข้าใจเลยว่า part หนึ่งทำทำไมครับเพราะว่ามันสำเร็จจริงๆครับตั้งแต่ท้าย part หนึ่งแล้วนะครับแล้วมันปูมาที่ part สองทำให้เรารู้สึกชอบตัวละครนี้แบบสุดๆไปเลยนะครับในขณะที่ ตัวละครนางเอกก็เรียกว่าทรงๆอยู่แล้วผมก็ลุ้นตลอดทางเลยว่าเอ๊ะนางเอกมันจะมีบทบาทอะไรมากกว่านี้ไหมนะจนกระทั่งที่เราก็ได้เห็นตอน บทสรุปของนางเอกเลยครับที่ผมเริ่มเอ๊ะเอ๊ะบทนางเอกตั้งแต่ที่เขาเอาปืนไปยิงไอ้ผอ.โรงพยาบาลแล้วครับคือแบบทำทำไม ซึ่งตรงเนี้ย ถ้ามีคนที่สามารถอธิบายเหตุผลให้ผมฟังได้ผมขอร้องเลยครับช่วยอธิบายหน่อยผมไม่เข้าใจเลยครับว่าทำไมนางเอกต้องมายิงไอ้ตัวผอ.โรงพยาบาลด้วยทั้งที่ไอ้ตัวแสบอ่ะมันคือไอ้คาโต้ ไอ้นักวิทยาศาสตร์โรคจิตคนนั้นน่ะมันต้องไปยิงคาโต้ผอ.มันอาจจะชั่วก็จริงแต่แบบว่ามันก็ไม่ชั่วเท่าคาโต้ไงทำไมนางเอกถึงต้องไปก่อวีรกรรมแบบนั้นด้วยผมงงมากครับแต่ว่าพอเข้าใจอยู่ว่ามันต้องการจะมาโชว์อำนาจของคุณหญิงมาเอดะไงแล้วก็พยายามโชว์ว่าคุณหญิงมาเอดะมีความเกี่ยวข้องกับแม่ลูกคู่นี้ด้วยอะไรประมาณนี้ซึ่งก็รอ อะไรประมาณนี้ครับ <laughs> แล้วก็พอบทนางเอกมาถึงซีนท้ายๆก็รู้สึกว่าโอเคเหมือนซีรีส์ตั้งใจจะให้นางเอกแบบเหมือนเตรียมไปตายตั้งแต่แรกแล้วครับมันมีแบบ มีส่งสัญญาณมีบทพูดต่างๆที่เหมือนจะรู้ไกลๆแล้วว่าจบไม่สวยแน่นอนครับแล้วก็อย่างที่เห็นฮะตอนแรกผมโวยวายมากเลยนะเอาตั้งแต่ตอนที่นางเอกยิงผอ.เสร็จแล้วนางเอกล้มไปไอ้เราก็แบบว่าเฮ้ยอย่าถ้าเอานางเอกมาตายโง่งี้กูด่าจริงด้วยนะเว้ยอะไรประมาณนี้แล้วทีนี้ก็มาโดนอีกทีนึงตอนที่ฉาก final ที่มาเจอกับแม่ตัวเองแล้วปูตั้งนานนะโอ้โหสัตว์ประหลาดจำลูกได้รักลูกไม่ทำร้ายลูกเด็ดขาดสรุปสัตว์ประหลาดฆ่าลูกตัวเองเฉยคือฮะ คืออะไรอ่ะคือเดี๋ยวแล้วปูทำไมว่าให้จำได้สุดท้ายก็มาฆ่าลูกตัวเองคืออะไรวะแล้วก็หักมุมอีกทีก็คือแบบว่าอ๋อสุดท้าย ก็ปล่อยนาจินในตัวเองส่งไปให้ลูกแทนซึ่งอันเนี้ยเราไม่รู้แหละว่านางเอกจะ กลายเป็นสัตว์ประหลาดเวอร์ชันไหนอะไรประมาณนี้ก็ทำให้ก็เรียกว่าก็ <laughs> มีการสับสนในอารมณ์อยู่พอสมควรเหมือนกันในการที่แบบต้องมาลุ้นว่านางเอกตายไม่ตายตายไม่ตายอะไรประมาณนี้นะครับสุดท้ายก็รอดเนาะแล้วก็ไปซีซั่น2เนาะซึ่งในส่วนของสัตว์ประหลาดนะครับก็เลยทำให้ตอนเนี้ย เท่าที่เห็นนะ มันก็จะมีนางเอกคนนึงแล้วแหละที่ได้นาจินจากแม่ไปเนาะมีลูกของอากิโกะนะฮะอากิโกะที่มีบทอยู่แวบหนึ่งในตอนแรกๆนะครับแล้วก็โดนขังลืมไปเลยโผล่มาทีท้ายๆเลยก็เรียกว่า ลูกที่เกิดมาจากแม่ที่ติดเชื้อแล้วอันนี้น่าสนใจมากเพราะว่าลืมตามาตาเป็นประกายมากเลยก็อาจจะเป็น มนุษย์ กลายพันธุ์อีกเลเวลหนึ่งก็เป็นได้นะครับและอีกคนหนึ่งที่ไม่ลืมไม่ได้เลยครับก็คือคุณหญิงไมดะนะครับหลังจากที่โดนระเบิดไปทีนึงแล้วกลายเป็น Two Face ไปเนี่ยก็ ไม่รู้ว่าไอ้น้ำที่คาโต้มันมาวางไว้ให้เนี่ยมีนาจินอีกหรือเปล่านะคือหลังๆเนี่ยผมจะต้องระแวงคนนี้แหละว่าเอาน้ำให้ใครกินเนี่ยต้องระวังนะฮะ <laughs> ซึ่งผมเดาว่าน่าจะมีนะน่าจะอาจจะมีนะครับซึ่งมันจะทำให้ในซีซั่น2มันก็อาจจะมีแบบพล็อตสัตว์ประหลาดที่เป็นเลเวล3อะไรประมาณนี้ที่แบบเป็นรูปร่างมนุษย์ที่ควบคุมระยางได้เหมือนที่เราเห็นนิมิตของนางเอกอะไรประมาณนี้ผมว่าน่าสนใจมากนะครับอ๋อแล้วก็อันนึงเกือบลืมเลยคือตอนดูอ่ะตอนช่วงที่อากิโกะอาละวาดใช่ไหมครับมันจะมีอยู่ตัวละครนึง คุณตำรวจโมริ คุณตำรวจโมริอ่ะตอนแรกที่แบบเห็นว่าอากิโกะโผล่มาข้างหลังคือผมบอกเลยว่าอย่านะเว้ยโมริอย่าตายนะเว้ยคือแบบ <laughs> ผมชอบตัวละครเนี้ยมันน่ารักดีอ่ะคือแบบเป็นสายสืบที่ถูกสั่งการมาจับตาดูพระเอกแต่ว่าสุดท้ายก็คือกลายเป็นพวกพระเอกเฉยเลยก็โอ้โหลุ้นแทบตายนึกว่าจะไปซะแล้วแต่ว่ารอดมาได้แล้วก็ยังคอยสนับสนุนพระเอกอยู่ก็เลยแบบเป็นตัวละครหนึ่งที่ผมลุ้นตลอดเลยว่าจะรอดหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็สุดท้ายสำหรับเคมีผมว่าโอ้โหพอมาถึงใน part 2ปุ๊บความรักของคู่พระนางเนี่ยคือแบบมันชัดมากเคมีของตัวละคร2ตัวนี้คือผมไม่ติดใจอะไรอีกแล้วครับคือคู่นี้คือเหมาะสมกันแบบสุดๆนะฮะแล้วก็หวังว่าพวกเขาจะแบบสมหวังกันอะไรประมาณนี้เพราะว่าโหหลายๆฉากหลายๆจังหวะคือนรกมากนะครับทำให้คู่นี้ไม่สมหวังกันสักทีนึงนะครับก็ ต้องรอดูว่าในซีซั่น2เขาจะเล่าต่อยังไงครับเพราะว่าตอนนี้นางเอกน่าจะได้กลายเป็นสัตว์ประหลาดของจริงแล้วแหละอันนี้ไม่พลาดแน่ๆแล้วเพราะว่าอย่างตอน part 1เราก็นึกว่าพระเอกเป็นเนาะแต่ว่ารอบนี้แน่ๆแล้วนางเอกมาชัวร์ๆนะครับก็น่าสนใจมากว่า Gyeongseong Creature ในซีซั่นที่2นะฮะมันจะมาใน way ไหนนะครับซึ่งถ้าจะสรุปความรู้สึกของผมนะเอาแบบสั้นๆเลยสำหรับผมผมรู้สึกว่า Gyeongseong Creature มันเป็นซีรีส์เสียดสีเกี่ยวกับกองทัพญี่ปุ่นนะตอนนั้นนะที่ทำวีรกรรมที่เลวร้ายและชั่วร้ายมากๆนะครับทั้งการกดขี่ข่มเหงประชาชนเกาหลีเองรวมถึงการทดลองมนุษย์ด้วยซึ่งมันมีเค้าโครงของเรื่องจริงบางส่วนนะครับแล้วก็ที่สำคัญ สัตว์ประหลาดในเรื่องเนี่ยก็เรียกว่าเปิดตัวได้ดีแต่ว่าสุดท้ายก็ดูเป็นองค์ประกอบเสริมในเรื่องแล้วกันเพราะเรื่องนี้ผมว่าพล็อตเกี่ยวกับการกอบกู้ชาติเกี่ยวกับการเสียดสีคนญี่ปุ่นเนี่ยคือโคตรจะชัดเลยนะครับก็เรียกว่า ถ้านับรวม10ตอนผมว่าก็เป็นซีรีส์เรื่องนึงที่ ปูจักรวาลใหม่ได้ค่อนข้างดีก็มีจังหวะการเล่าเรื่องที่อาจจะ เข้าถึงยากนิดนึงมีการสับขาหลอกคนดูในปริมาณที่ผมว่าโอเคมากผมชอบมากสำหรับการที่ทำให้คนดูเดาไม่ได้เลยว่าจะไปทิศทางไหนนะครับแต่ทีนี้ โจทย์ยากของมันจริงๆก็คือว่าในซีซั่นที่2เนี่ยแหละมันจะเล่าได้ดีเท่าหรือดีกว่าซีซั่นที่1หรือเปล่าอันนี้คือโจทย์สำคัญนะครับซึ่งถ้าจะให้คะแนนนะครับสำหรับ Gyeongseong Creature อันนี้รวมทั้ง2 part เลยนะผมให้ประมาณ8เต็ม10ครับคืออยู่ในเกณฑ์ที่ชอบเลยแต่ว่าก็มีบาดแผลมีจุดที่เอ๊ะหลายจุดรวมถึง การปูไปซีซั่น2ของเขาที่ ก็ดีแหละ แต่มันก็ไม่จำเป็นอะไรขนาดนั้นจริงๆมันจบซีซั่นเดียวก็ได้อะไรประมาณนี้ แต่ว่าถามว่าอยากเห็นคู่พระนางอีกไหมอยากครับ อยากเห็นเถ้าแก่จางแทซังเฉิดฉายอีกรอบนึงนะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่ยังคาใจอยู่ก็คือในตอนสุดท้ายเนี่ย ถ้าดูไม่ผิดนะครับ มันจะ time skip มาเลยนะครับ น่าจะเป็นรุ่นถัดไปแล้วมั้งน่าจะเป็นลูกหรือหลานไปเลยมั้งครับ ที่ จะเป็นโซลในยุคปัจจุบันหรือเปล่าผมไม่ชัวร์นะ เพราะผมเห็นแอบเห็นไอตัว tower อันนั้นน่ะ ซึ่งมันมีการก่อสร้างตั้งแต่ปีช่วง199 อะไรประมาณนี้แล้วครับ มันก็เลยอาจจะไม่ใช่ปีปัจจุบันก็ต้องมารอดูว่า set up ของเขาอ่ะ ในซีซั่นที่2อ่ะมันจะเป็นยุคปัจจุบันหรือว่ายุคสัก 90 อะไรหรือเปล่าก็รอดูอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งวันนี้การรีวิวก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ยังไงถ้าคุณดูแล้วชอบไม่ชอบยังไง มีความเห็นตรงไหนเพิ่มเติมหรืออยากจะเสริมตรงไหนก็มาพูดคุยกันที่ด้านล่างได้เลยนะครับ วันนี้นะขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ บาย